ครับสวัสดีครับพี่น้องครับพี่น้อง FC ที่ คิดฮอดคิดถึงสู่คู่สู่คนครับ ครับมื้อนี้วันที่ 3 มิถุนายน 2565 ครับ มื้อนี้นำพาพี่น้อง เขามาเบิงฟาร์มกบพ่อใหญ่แดงอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ในเช้าของวันที่ 3 มิถุนายน 2565 นะครับ เอาก่อนอื่น นะครับ ต้องขอบคุณไปยัง FC นะครับ พี่น้องหลายหม่องหลายบ่อน นะครับ ที่เพิ่นสอบถามมาเด้อ นะครับ โดยเฉพาะพี่น้อง คนละทางฝั่งสปป.ลาวนะครับเพิ่นสอบถามมาวิธีผสมพันธุ์กบ เฮ็ดจั่งใดว่าซั่นเพิ่นอยาก ศึกษาเรียนรู้นำจักหน่อย นะครับก่อนอื่นผมก็ขออนุญาตบาดคำเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ผมก็เฮ็ดไปตาม อันนี้ของผมนะครับ เอาเฮ็ดไป ตามประสาของ ผมเองเด้อพี่น้องเด้ออันใดผิดพลาดแน่ก็ ขออนุญาตบาดคำนะครับความรู้ก็เฮ็ดไปนำแน่ ศึกษาไปนำแน่ นะครับ เอาอันใดบ่คือเพิ่นก็ ขออนุญาต บาดคำพี่น้องสู่ผู้สู่คน นะครับ เอาก่อนอื่นที่เฮาสิผสมพันธุ์กบเด้อพี่น้องนะครับ อันดับแรกเลยล่ะ เฮาก็ต้องมีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ซะก่อนครับ นี่ครับของผมเฮ็ดไว้จังซี่ครับนี่ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่แหละอยู่ในนี่ครับ กบที่สิผสมพันธุ์ได้ก็ต้อง อายุตั้งแต่8 เดือนขึ้นไปครับ8 เดือนขึ้นไปถึง 1 ปี นี่จังสิผสมพันธุ์ได้ครับนี่ อันนี้เป็นตัวแม่ครับตัวเมียครับบางนี้ครับนี่ เดี๋ยวจะจับให้พี่น้องเบิ่งซะก่อนครับ ครับอันนี้มื้อเช้าเปิดน้ำออกเพราะว่าฝนตกเมื่อคืนนี่ฝนตกครับเมื่อคืนนี่ อันนี้ตัวเมียครับนี่ เดี๋ยวจับให้พี่น้องเบิ่งก่อน นี่ครับสังเกตเบิ่งได้พี่น้องเด้อ นี่ตัวเมียครับนี่ มันสิเป็นคางขาวๆเห็นบ่นี่ เอา ให้พี่น้องสังเกตเบิ่งดีๆซะก่อนครับนี่นี่ครับตัวเมียครับนี่ นี่คางมันสิเป็นขาวๆครับนี่ แล้วก็นี่พร้อมแล้วครับเบื้องท้องแดงๆครับนี่ นี่พร้อมแล้วอันนี้ตัวเมียเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ อันนี้ตัวเมีย นะครับ บัดนี้ตัวผู้ ตัวผู้อยู่ทางนี้ครับนี่ อันนี้บ่อตัวผู้ครับนี่ของผมนี่ เฮ็ดไว้จังซี่ครับ เบิ่งตัวผู้ซะก่อนครับ นี่ครับตัวผู้ครับ นี่ตัวผู้ นี่เห็นบ่นี่ พี่น้องเห็นบ่ เห็นคางบ่นั่นเป็นดำๆเห็นบ่อยู่ข้างๆมันเห็นบ่ครับน่ะ นี่คือดำๆนี่ครับนี่กล่องเสียงมันครับนี่ เอิ้นกล่องเสียงมันครับนี่ทั้งสองข้างนี่อันนี้ตัวผู้เด้อพี่น้องเด้อ มันสิเป็นจังซี่ครับตัวผู้ครับนี่นี่ละ นี่กล่องเสียงสองข้างนี่อยู่ข้างมันเห็นบ่ครับนี่ ตัวเมียบ่มีเด้อครับเด้อตัวเมียนี่ เป็นข้างขาวๆเรียบๆไปเลยครับ อันนี้ตัวผู้ แล้วก็ก้อนสิผสมพันธุ์ต้องแยกไว้จังซี่ก่อนนะครับนี่ เอาไว้คนละหม่องละบ่อนซะก่อน เอาไว้ ออกจากกันซะก่อนนะครับ ให้มันบ่เห็นกันจักคนละ จักอาทิตย์หนึ่งคนละก็ยังดีครับ นี่แยกเอาไว้ซะก่อนครับ ครับหลังจาก พาเบิงบ่อตัวผู้แล้วก็บ่อตัวเมียแล้ว นะครับ คันเฮาพร้อมแล้วพร้อมสิผสมพันธุ์แล้วก็ อันนี้ผมผสมใส่กระชังบกนี่ครับนี่ ลืมบอกไปนี่ผมผสมใส่กระชังบกแบบนี้ครับนี่ นี่แหละกระชังบกของผมที่ผสมผมสิใส่กระชังจังซี่เด้อพี่น้องเด้อ นะครับบ่มีบ่อปูนบ่มีบ่อ อ่างซีเมนต์คือเพิ่นครับอันนี้ผมใส่กระชังบก ผสมใส่กระชังบกครับ อันนี้มาเบิ่งกระชังบกครับวิธีสิเอากบไปลงครับ มาครับตามมาครับ นี่ครับกระชังบก เอาอันนี้อนุญาตเอาอันนี้เป็นตัวอย่างให้เบิ่งสักก่อนนะครับเด้อนี่กระชังบก คันเฮามีกระชังบกจังซี่แล้วครับนี่ นี่เฮาก็มัดจังซี่ละ มัดไว้แบบนี้นะครับเด้อนี่อันนี้เป็นตัวอย่างซื่อเด้อนี่มัน แต่ของจริงมันสิบ่มีโนนจังซี่เด้อครับนี่ มันสิเรียบๆไปเลยครับแต่ของจริงมันสิเรียบๆเรียบๆไปเลยทั้งพื้นมันนี่ อันนี้เป็นตัวอย่างเปรียบเทียบไปฟังซื่อครับนี่ บัดนี้เฮาก็มาล้างนะครับนี่ ทำความสะอาดเอาน้ำใส่แล้วก็ล้าง นะครับล้างถูออกดีๆครับถูพื้นออกดีๆ กาว่าสะอาดเรียบร้อยแล้ว สะอาดเรียบร้อยแล้วเฮาก็จังเอาน้ำใส่ครับ เอาน้ำใส่ แต่ว่าของผมใส่น้ำประปาได้อพี่น้องเด้อ น้ำประปาแบบเพิ่นใส่แบบบ่มีคลอรีนไหม น้ำประปา หมู่บ้านครับ ผมใส่เพาะในน้ำประปาหมู่บ้าน บัดนี้เฮาล้างเรียบร้อยแล้วเฮาก็เอา น้ำใส่ครับนี่ น้ำใส่ลงในนี่ละ บัดนี้ผมใส่น้ำนี่ บางคนเพิ่นก็ใส่หลายใส่นั่นบ่คือกันนี่แต่ว่าของผมนี่ใส่ 5 เส้นขึ้นไปถึง10 เส้นครับ บ่เกิน10 เส้น ของผมครับบ่เกิน10 เส้นเด้อ นะครับที่ผมใส่น้ำ5 เส้น6 เส้น7 เส้น8 เส้นก็ได้ครับแต่ว่าของผมบ่เกิน10 เส้นนี่ แต่ว่าตามพอดีผมว่า7 เส้น8 เส้นนี่พอดีใส่น้ำครับ วัดเบิ่งนำเด้อพี่น้องเด้อ พอถ้าเอาน้ำเติมลงแล้วก็วัดเบิ่งว่ามันหลายหรือมันน้อย พอให้มันท่วมหลังกบแล้วครับ เพียงแอวหลังกบนั่นล่ะ เอาน้ำบ่เกิน 10 เซนครับ หลังจากนั้นก็เอาช่วงเวลาประมาณจัก ของผม 4 โมงแลง 4 โมงแลง หรือว่า 16 นาฬิกานั่นแหละ ผมเอาตัวผู้มาลงก่อนนี่พี่น้องนะครับ เอาตัวผู้มาลง เฮาสิเอาลงจักคู่กะ สมมุติว่ามีตัวแม่อยู่ 10 ตัวจังซี่เนาะ สมมุติเนาะ สิผสมจัก 10 คู่ ผมก็สิเอาตัวผู้มาลงจัก 12 ตัว หรือว่า 13 ตัวจังซี่แหละครับ ให้มันลื่นตัวแม่จักสองตัวสามตัวจังซี่แหมนะครับ เอาตัวผู้มาลงซะก่อน ลงใส่นี่ละ หม่องเฮาเฮ็ดไว้หม่องผสมพันธุ์นี่แหละ บัดนี้ห่างกันไปอีกจักชั่วโมงหนึ่ง หรือว่าเกือบชั่วโมงพุ้นละ เฮาจั่งไปเอาตัวเมียมาลงเด้พี่น้อง เอาตัวเมียมาลงบัดนี้ เอามาลงใส่กัน สมมุติเอาตัวผู้ลง 4 โมงแลงเนาะ ตัวเมียเฮาก็ต้องเอาลงหว่าง 5 โมง 5 โมงแลงกว่าๆ หรือว่า 5 โมง